นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 การทำสมาธิแบบ เจริญสติ ช่วยเพิ่มการ รับรู้หลักฐานจากการฝึกจิตแบบสั้นๆ กราบสวัสดีขอโอกาสถวายความเคารพนับถืออย่างยิ่งต่อพระมหาเถรานุเถระ และพระนกะทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระสอนสิริปชิโตวันนี้วันพระ แรมแปดค่ำ เดือนสิบสองปีเถาะ ตรงกับวันจันทร์ที่ยี่สิบพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในบัดนี้จะได้อธิบายบรรยายเรื่อง การทำสมาธิแบบเจริญสติ ช่วยเพิ่มการรับรู้ หลักฐานจากการฝึกจิตแบบสั้นๆ ที่ตั้งไว้เป็นหัวข้อเรื่องณเบื้องต้น พอเป็นแนวทางแห่งการศึกษา และประพฤติปฏิบัติสำหรับผู้สนใจในทางการทำสมาธิ แบบเจริญสติเป็นลำดับไป การทำสมาธิแบบเจริญสตินะช่วยเพิ่มการรับรู้นะ หลักฐานจากการฝึกจิตแบบสั้นๆนะ เชิงนามธรรมนี่นะครับ แม้ว่าการวิจัยพบว่านะครับ การฝึกสมาธิแบบมีสติใน ระยะยาวเนี่ย ส่งเสริมการทำงานของผู้บริหาร และความสามารถในการ รักษาความสนใจได้ แต่ผลของการฝึกสมาธิแบบมีสติแบบสั้นๆเนี่ย ยังไม่ได้รับการสำรวจ อย่างเต็มที่ เราตรวจสอบว่าการฝึกสมาธิสั้นๆส่งผลต่อการรับรู้ และอารมณ์หรือไม่ เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มควบคุมที่กระตือรือร้น หลังจากการฝึกสมาธิ หรือจากการฟัง หนังสือที่บันทึกนะไว้สี่เซกชันเนี่ย ผู้เข้าร่วมนะที่ไม่มีประสบการณ์การทำสมาธิ ก่อนจะได้รับการประเมินด้วยการวัดอารมณ์ ความคล่องทางวาจา การเขียนโค้ดภาพ และความจำในการทำงาน มาตรการทั้งสองนี้มีประสิทธิภาพในการ ปรับปรุงอารมณ์นะ แต่การฝึกสมาธิเพียงสั้นๆนั้นเนี่ย เท่านั้นที่ช่วยลด ความเหนื่อยล้า ความวิตกกังวล และเพิ่มสติได้ นอกจากนี้นะครับการ ฝึกเจริญสติแบบสั้นๆเนี่ยนะ ยังช่วย ปรับปรุงนะ การประมวลผล ภาพความจำในการทำงาน และการทำงานของผู้บริหารอย่างมีนัยสำคัญ ผลการวิจัยนะของเรานั้นก็ชี้เห็นว่าการฝึกสมาธิสี่วัน สามารถช่วยเพิ่มความสามารถในการ รักษาความสนใจได้ ประโยชน์ที่ผู้ทำสมาธิระยะยาวเนี่ยเคยรายงานไว้นะ การแนะนำนะ ผู้ที่ได้รับการฝึกสมาธิอย่างกว้างขวางเนี่ย ได้แสดงให้เห็นถึงการ ปรับปรุงนะประสิทธิภาพการรับรู้นะ และอารมณ์ พบว่าการฝึกสมาธิระยะยาวเนี่ยช่วยเพิ่มความสนใจ และกระบวนการการมองเห็นเชิงพื้นที่ ตัวอย่างเช่นนะ การฝึกสมาธิแบบ เข้มข้นเป็นระยะเวลาสามเดือนเนี่ย สิบชั่วโมงถึงสิบสองชั่วโมงต่อวันเนี่ยนะ ช่วยเพิ่มความสามารถในการรักษาความสนใจระหว่างการฟังแบบ ไดโคติก ซึ่งเห็นได้จากการ ตอบสนองที่เร็วขึ้น ในการตอบสนองต่อ น้ำเสียงที่ เบี่ยงเบนเบี่ยงเบน และลดการตอบสนองของการกระพริบตา โดยตั้งใจเมื่อเปรียบเทียบกับการควบคุมนะ พบว่าการมีสติที่รายงานด้วยตัวเองนั้นมีความสัมพันธ์เชิงบวกนะ กับความสนใจอย่างต่อเนื่องของผู้ฝึกสมาธิ ทาง พุทธศาสนาที่มีประสบการณ์ เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มควบคุมเนี่ยนะ นอกจากนั้นในการฝึกสมาธิระยะยาวก็ยังพบว่านะครับ ลดการกระพริบตานะโดยตั้งใจในผู้ สูงอายุเมื่อเปรียบเทียบกับ ผู้ใหญ่ที่มีอายุน้อยกว่า ในการศึกษานะที่ใช้การสร้างภาพ ระบบประสาทเนี่ย การฝึกสมาธิอย่างกว้างขวางเนี่ยก็ได้เพิ่มการกระตุ้นนะ เครือข่ายความสนใจของผู้บริหาร ซึ่งมีความสัมพันธ์กับการปรับปรุงความสนใจอย่างต่อเนื่อง และการติดติดตามข้อผิดพลาดนะ การค้นพบนี้ให้หลักฐาน เพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับการส่งเสริมการ ทำสมาธิแบบมีสตินะ Meditation Mindfulness นะ ย่อ เอ็ม เอ็ม นะ ของการประมวลผลทางปัญญาที่มีระดับสูงขึ้นนะ แง่มุมเฉพาะนะของการติดตามนะ ข้อขัดข้องและก็กระบวนการการควบคุมการรับรู้นะ โปรแกรมนะลดความเครียดแบบมีสตินะ เอ็ม บี เอส อาร์ เนี่ย ซึ่งโดยปกติก็จะใช้ระยะเวลา ใช้เวลา แปด สัปดาห์ และผสมผสานกับการ การทำสมาธิแบบมีสติ และโยคะเบาๆนะ พบว่านะช่วยปรับปรุงกระบวนการนะทางอารมณ์ อารมณ์ให้ อารมณ์ได้นะ และเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะ ความเครียดนะและก็การควบคุมอารมณ์นะ โปรแกรม เอ็ม บี เอส อาร์ เนี่ยมีพื้นฐาน มาจากการสอนนะ ผู้เข้าร่วมก็ให้ ตอบสนองต่อเหตุการณ์นะ ตึงเครียด โดยไม่ตัดสินโดยมุ่งเน้นไปทางที่ สิ่งเร้าอัตโนมัติและก็ไดนามิกนะ ลมหายใจ ร่างกาย การกิน เดินนะ ในขณะที่ผู้เข้าร่วมฝึกฝนทักษะเหล่านั้นเนี่ยเหล่านี้เนี่ย กระบวนการการควบคุม จาก บนลงสู่ล่างนะ จะควบคุมการประเมินทางอารมณ์ที่นำไปสู่การ ลดการตอบสนองต่อความเครียด ในการศึกษาที่ดูหรูหราเนี่ยนะโปรแกรม เอ็ม บี เอส อาร์ เนี่ย ส่งเสริมการลด ระดับความเครียดนะ ซึ่งมีความสัมพันธ์กับการลดลงของ ความหนาแน่นของ สารสีเทานะของต่อม ทอมซินนะ ให้หลักฐานที่เป็นรูปธรรมนะสำหรับ ผลเชิงบวกนะของ เอ็ม บี เอส อาร์ เนี่ยต่อความเครียดนะ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อความเป็นอยู่ที่ดีนะ แต่ โปรแกรม เอ็ม บี เอส อาร์ นี่ก็ ต้องใช้เวลา และความมุ่งมุ่งมั่นนะทางการเงินอย่างกว้างขวาง ด้วยเหตุนี้เนี่ยครับ บุคคลส่วนใหญ่เนี่ยจึง ไม่มีเวลาหรือ ทรัพยากรที่จะเข้าร่วมในการทำสมาธิอย่างกว้างขวาง และน้อยคนที่จะเลือกวิถีชีวิตแบบ สงฆ์นะที่มักเกี่ยวข้องกับการ แต่กรองทางพุทธศาสนา การศึกษานะผู้ที่ฝึกสมาธิที่เชี่ยวชาญนั้นมีคุณค่าอย่าง ยิ่งต่อการทำความเข้าใจความถนัดของจิตสำนึกของมนุษย์นะ อย่างไรก็ดีนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือการต้อง ตรวจสอบว่ารูปแบบการฝึกจิตที่ สั้นๆวันนั้นเนี่ยสามารถให้ประโยชน์ บางประการที่เป็นผลมาจากการแทรกแซง ที่ยาวนาน กว่าหรือไม่ Meditation Mindfulness เนี่ย วงเล็บ เอ็ม เอ็ม เนี่ย คือการฝึกจิตโดย เน้นไปที่ความ รู้สึกของ ลมหายใจ ต่อร่างกายนะ ขณะเดียวกันก็รักษาสุขภาพจิตนะที่ผ่อนคลาย ในระหว่างการฝึกสมาธิอย่างเป็นทางการ สิ่งรบกวนสมาธิก็จะเกิดขึ้น และผู้ทำสมาธิก็จะ ถูกสอนให้รับรู้ถึงความคิดที่ ถักถาง และดึงดูดความสนใจของเขา เธอกลับไปที่การ หายใจโดยไม่ตัดสิน การฝึกสติเนี่ยก็จะปลูกฝังการ ตระหนักรู้ถึงตนเองและก็สิ่งแวดล้อมเป็นระยะ ในระดับนี้นะครับการ ฝึกสตินี่ก็ช่วยนะ เพิ่มการประมวลผลแบบ เมตตาความรู้ความเข้าใจ คือการรับรู้นะ อย่างมีสติของกระบวนการการควบคุมการรับรู้นะ การ รับรู้นะ เกี่ยวข้องกับความสามารถในการ กำจัดการประมวลผลจาก ล่างขึ้นบนนะของข้อมูลที่ ขับเคลื่อนจากภายนอกนะ สู่ภายใน และไม่เกี่ยวข้องกับ งานนะ พบว่าการฝึกสตินะอย่างกว้างขวางเนี่ยเพื่อกลับปรุงการเฝ้าระวังเนี่ย การติดตามของข้อ ขัดข้องเนี่ยขัดแย้งเนี่ย ดังนั้นการฝึกสติแบบมีการฝึกสมาธิแบบมีสติเนี่ย สามารถเพิ่ม การตระหนักรู้นะเมตตา ดาต้าในเชิงสมมติฐาน กระบวนการนี้ก็ช่วยเพิ่มนะความยั่งยืน ด้านความสนใจโดยการ สอนวิชาวิชาต่างๆนะให้แพร่หลาย การประเมินความรู้ความเข้าใจของข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ย จนถึงขณะนี้ประโยชน์ด้านความรู้ความเข้าใจที่เกี่ยวข้องกับการมีสตินี่ก็ยัง จำกัดอยู่เพียงการศึกษา วิจัยนะผู้ ฝึกสมาธิเชี่ยวชาญเท่านั้นนะ แม้ว่าการวิจัยที่ ตรวจสอบผลของการทำสมาธิอย่างกว้างขวางเนี่ยจะมี เพิ่มมากขึ้นนะ แต่ผลของการที่ฝึกจิต สั้นๆเนี่ย ที่มีต่ออารมณ์และการรับรู้ ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดนะ เราตรวจสอบว่าการฝึก Meditation Mindfulness เนี่ย เอ็ม เอ็ม เนี่ย สี่วันเนี่ย ยี่สิบนาทีต่อวันเนี่ย ส่งผลต่อเครื่องหมายครับ ต่อ พฤติกรรมของการรับรู้และก็อารมณ์หรือไม่ รายงานว่านะการฝึกจิตใจนะร่างกายเชิงบูรณาการนะเป็นเวลาห้าวันเนี่ยนะ ทำให้อารมณ์และกระบวนการการรับรู้ดีขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับ การฝึกบูรณาการจิตใจและร่างกาย ผสมผสานเทคนิคต่างๆเนี่ยเข้าด้วยกันเนี่ย เช่นการฝึกสตินะ การ จินตนาภาพ ดนตรีบำบัดนะ ทำให้ยากต่อการถอดรหัส หากการฝึกสติเนี่ยเป็นกลไก เบื้องหลังของการปรับปรุงนะ การศึกษาล่าสุดเนี่ย พบว่าการฝึก Meditation Mindfulness เนี่ย เอ็ม เอ็ม เนี่ย เป็นเวลาสามวันเนี่ย มีประสิทธิภาพในการลดความ ลดระดับความเจ็บปวด และความไหว รวมถึงคะแนนความวิตกกังวลนะเมื่อเปรียบเทียบกับพื้นฐานและการควบคุมการรับรู้อื่นๆนะ เช่นการ ผ่อนคลาย และผู้ เบี่ยงเบนความสนใจทางคณิตศาสตร์ งาน รูปแบบการฝึกที่คล้ายกันทำให้อารมณ์ดีขึ้นนะ และก็ลดอัตราการเต้นของหัวใจ เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มควบคุมนะ Meditation Mindfulness เนี่ย เอ็ม เอ็ม เนี่ย แล้วก็ กลุ่ม ควบคุมเนี่ย การศึกษาครั้งนี้ก็ต่อยอดจาก งานก่อนหน้านะ โดยตรวจสอบว่าผลของการฝึกสมาธิสั้นๆเนี่ย สามารถพบ ได้ต่องานด้านการ รับรู้นะ ซึ่งมีความต้องการนะ ที่แตกต่างกันในด้านความจำในการทำงาน ความสนใจอย่างต่อเนื่อง การเขียนโค้ดภาพ และความคล่องแคล่วจากทางวาจาหรือไม่ เราใช้การตรวจสอบนะ Meditate ของ ลักษณะของการทำงานนะ เพื่อวัดหน่วยความจำในการทำงาน ความเร็วในการประมวลผล และความสนใจของผู้บริหาร ช่วงหลักไปในข้างหน้าและก็ข้างหลังเนี่ยเพื่อ วัดช่วงความสนใจทันที และการ ทดสอบนะ คำในช่อง นะ ปากควบคุมเพื่อวัดความคล่องทางวาจา จากการวิจัยก่อนหน้านี้นะครับนะ เราคาดหวังว่างานเหล่านี้นะจะไวต่อผลของการทำสมาธิมาก ที่สุดนะ นอกจากนี้เราก็ยังคาดหวังว่าการฝึก อบรมนะ Meditation Mindfulness เนี่ย เอ็ม เอ็ม เนี่ยสั้นๆเนี่ย เพื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ฝังนะการบันทึกนะ สื่อแล้วก็จะส่งเสริมอารมณ์เชิงบวก ตามที่วัดนะ โดยในฐานะนะ ส่วนตัวอย่างนะ ผู้เข้ากลุ่มเนี่ย ก็เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัย นอร์ทแคโรไลนานะ ชาร์ลอตนะ จำนวนหกสิบสามคน อาสาทำการทดลองนะนี้ตาม ข้อกำหนดด้านจิตวิทยาทั่วไป ผู้เข้าร่วมนะคัดเลือกนะจากผู้ที่สนใจ เรียนการทำสมาธิ และผู้ที่ไม่เคยมีประสบการณ์การทำสมาธิมาก่อน แบบฟอร์มแบบฟอร์มแสดงความยินดี อธิบายว่าอาสาสมัครจะได้รับ การสุ่มให้เข้าร่วม การทำสมาธิ และมอบหมาย กลุ่มขึ้นอยู่กับ สัปดาห์ที่ผู้เข้าร่วมนะ สมัครเข้าร่วมการศึกษา ผู้เข้าร่วมเจ็ดคนนะ นะ จากแต่ละคนนะจากแต่ละกลุ่ม มาตรการการรายงานตนเองนะครับ การจัดการนะ section ที่หนึ่งคือการแทรกแซงนะแล้วก็ ถึง section ที่สี่ หลังจากการแทรกแซงอันนี้ครับ เป็นรายการสินค้านะหกสิบห้ารายการที่จะใช้วัด สภาวะอารมณ์นะปัจจุบันโดยการให้คะแนนนะ คำ คุณศัพท์หรือข้อความเช่นฉันรู้สึกสงบนะ ในระดับศูนย์ถึงสี่นะ ประกอบด้วยระดับ ย่อยๆหกระดับได้แก่นะ ความตึงเครียดนะ ความหดหู่ความสับสน ความเหนื่อยล้า ความโกรธ ความแข็งแกร่งและระดับเชิงลบทั้งหมดนะ ขั้นตอนผู้เข้าร่วมได้ รับมอบหมายให้อยู่ในกลุ่มแทรกแซงตามสัปดาห์ที่พวกเขาลงทะเบียนในการทดลองนะ การทำสมาธิแบบเจริญสติเนี่ย และแทรกแซง กลุ่มควบคุมได้รับ การสุ่มให้เป็น สัปดาห์ การแทรกแซงก็จะพบ กันในวันเดียวนะ ของสัปดาห์ในเวลาเดียวกันของวันนะ มาตรการรายงานของตนเองนะ ตารางที่สองก็รายงานข้อมูลนะสำหรับแต่ละกลุ่มในการ section ต่างๆการวิเคราะห์คะแนนรายการสติ แสดงเห็นว่าการฝึก Meditation Mindfulness เนี่ย เอ็ม เอ็ม เนี่ย สั้นๆเนี่ยมีประสิทธิภาพในการเพิ่มทักษะ การมีสตินะ เมื่อ เปรียบเทียบกับกลุ่มควบคุมนะ มีกลุ่มตามการ โต้ตอบ session และก็ผลกระทบของ session นะ แต่ไม่มีผลกระทบต่อหมู่นะ การวิเคราะห์คะแนนกลุ่มนะ การอภิปรายนะครับ การค้นพบ กับผู้ร่วมนะที่ไม่ได้ทำสมาธิเนี่ย การศึกษารู้เทคนิคการทำการฝึกสติผ่านรูปแบบการฝึกสั้นๆเนี่ย สอดคล้องกับที่มีรายงานว่าเป็นผู้มี สมาธิที่เชี่ยวชาญนะ การฝึก Meditation Mindfulness เอ็ม เอ็ม เนี่ย สี่วันเนี่ย วันละยี่สิบนาทีเนี่ย ยี่สิบนาทีต่อวันเนี่ย มีประสิทธิภาพในการเพิ่มคะแนนการมีสติอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มควบคุมที่กระตือรือร้นนะ โดยการฝึก อบรม Meditation Mindfulness เอ็ม เอ็ม เนี่ยระยะสั้นๆเนี่ย ส่งผลกระทบที่สำคัญต่อการ ต่องานนะการรับรู้ อย่างที่ต้องการ ความสนใจอย่างยั่งยืน และประสิทธิภาพประมวลผลของผู้บริหาร สมดังที่ได้ตั้งไว้ในเบื้องต้นว่านะการทำสมาธิแบบเจริญสติเนี่ย ช่วยเพิ่มการรับรู้นะ หลักฐานจากการฝึกสติฝึกจิตแบบ สั้นๆเนี่ยมีนัยยะดังอธิบายมาได้มาแล้วด้วยประการนี้นะ ที่มาอ้างอิงนะเว็บไซต์ สายไดเรกนะ ในอวสานแห่ง ธรรมบรรยายเรื่องการทำสมาธิแบบเจริญสติช่วยเพิ่มการรับรู้ หลักฐานของการ ฝึกจิตแบบสั้นๆนะขอท่านจงเป็นผู้มีความสุข มีความเจริญธรรมสี่ประการคืออายุ วรรณะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกับไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ แสดงธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาขอยุติเท่านี้เอวังก็มีประกาศนี้